สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ หรือว่าหมู่เพื่อนทุกหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับมิงบ่าวลาวคือเก่าเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามอีกเนาะ ที่มีทางพี่น้องชาวไทยเฮาถามบ่าวลาวมาเนาะ เพิ่นว่าเนาะ บ่าวลาว ถ้าว่าคันว่าบ่าวลาวคิดอยากไปเที่ยวเนาะ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนามนี่ บ่าวลาวนี่สิเลือกไปเที่ยวประเทศใดเนาะ อันนี้ก็บ่าวลาวสิมาตอบตามความจริงเนาะ หรือว่ามาตอบด้วยใจจริงแท้เลยเนาะ มื้อนี้เนาะ <coughs> ถ้าว่าเลือกเนาะ ถ้าบ่าวว่าเลือกนี่เนาะ บ่าวลาวก็จะเลือกมาเที่ยวประเทศเวียดนามหลายกว่าประเทศไทยเนาะ เหตุผลดังกล่าวนั่นก็คือ มันมี4เหตุผลด้วยกันเนาะ ที่บ่าวลาวสิมาเว้าและมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ เหตุผลอันใดที่บ่าวเนาะ มาเที่ยวประเทศเวียดนามเนาะ <coughs> โอเคเนาะ มาฟังเหตุผลนำกันเลยเนาะ ถ้าว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหละเนาะ ถ้าว่าผู้ใดที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ทันฮู้ก็เข้ามาฟังเลยเนาะ เหตุผลที่บ่าวลาวเลือกที่จะมาท่องเที่ยวอยู่ประเทศเวียดนามเนาะ บ่แม่นว่าประเทศไทยบ่มีสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ บ่แม่นเนาะ ประเทศไทยก็สถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็หลายเนาะ อีกอย่างเนาะ เหตุผลข้อที่ 1 เลยเนาะ มาเว้าเหตุผลข้อที่ 1 เนาะ ย้อนว่าบ่าวลาวนี่แบบว่าเคยเฮียนอยู่ที่ประเทศเวียดนามเนาะ หลายปีเนาะ อยู่นี่ก็แบบว่าการไปมาแม่นหยังมันก็สะดวกแหละ เพราะว่าบ่าวลาวนี่ฮู้จักหมดแหละเนาะ กฎเกณฑ์ของการไปมาอยู่ในภายในประเทศเวียดนามเนาะ เหตุผลข้อที่ 1 นี่ก็มีส่ำนี้เนาะ แล้วก็มาฟังเหตุผลข้อที่ 2 เลยเนาะ <coughs> เหตุผลข้อที่ 2 นี่ก็คือบ่าวลาวนี่เฮียนอยู่เวียดนามนี่มา 4 ปี และก็ฮู้จักสถานที่ต่างๆหลายๆในประเทศเวียดนามเนาะ เพราะว่าบ่าวลาวก็แบบว่าเคยดำรงชีวิตอยู่นี่ก็มา 5 ปีเนาะ 5 ปีเต็มๆเนาะ บ่แม่น 4 ปีนะ 5 ปีเนาะ เทิงบ่าวลาวเกียมภาษาเนาะ สถานที่อยู่เซินเต้ยก็งามอยู่เนาะ และก็บ่าวลาวก็ รู้จัก คนเวียดหลายเนาะมีเพื่อนหลายเนาะเพราะว่าบ่าวลาวเรียนอยู่มหาลัยอยู่ในเวียดนามนี่ก็ มาฮอด4ปีเนาะ แล้วก็ถ้าไล่เทิงเกียมภาษาก็เข้า5ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเหตุผลที่บ่าวลาวที่จะเลือกมา ท่องเที่ยวอยู่ประเทศเวียดนามเนาะ ถ้าว่าเราหลงทาง แม่นหยังต่างๆถ้าว่าไปในประเทศเวียดนามเราก็สามารถติดต่อหมู่เพื่อนที่เราเคยเรียนนำกันนี่ก็เขาก็สามารถจะช่วยเหลือเราได้เนาะ โอเคเนาะ เหตุผลข้อที่2ก็จบไปแล้วเนาะ <coughs> มาฟังเหตุผลข้อที่3เลยเนาะเหตุผลข้อที่3เนาะ อยู่เวียดนามนี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งเนาะที่บ่าวลาวนี่ ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเนาะ แล้วก็บ่าวลาวก็มีความฝันที่อยากจะไปเที่ยวเนาะ สถานที่ที่บ่าวลาวยังบ่เคยไปเนาะ มันก็ยังมีหลายแห่งที่บ่าวลาวยังไปบ่ทั่วเนาะอันนี้ก็บ่าวลาวก็ คิดอยากมา เที่ยวเวียดนามอีกเนาะ <coughs> เหตุผลข้อที่4เนาะเหตุผลข้อที่4นี่ก็บ่าวลาวก็ อีกอย่างบ่าวลาวก็ได้ภาษาเนาะภาษาเวียดนามเนาะเราก็สามารถเว้า พัวพันกันได้แบบคือกันกับคนเวียดเขา เว้าอยู่ตามท้องถิ่นหยังต่างๆเราก็สามารถเว้าได้เนาะถามหยังเราก็สามารถรับรู้ได้เนาะ และก็บ่ย้านแบบว่า เขาหลอกเขา ตั๋วเนาะเพราะว่าเราก็ มีสติมาตลอดเนาะเพราะว่าเราก็รู้นิสัยคนเวียดว่าเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแหละเนาะ ถ้าเราอยากไปหั้นมานี่เราก็ต้องถามราคาก่อนเนาะถ้าเรา บ่พอใจเราก็บ่ไปหั้นนะเขาก็บ่ว่าหยังเนาะ นี่แหละที่บ่าวลาวเหตุผลที่บ่าวลาวเลือกที่จะมา ท่องเที่ยวอยู่ประเทศเวียดนามเนาะ และก็สิมาตอบเนาะเพราะเหตุผลหยังที่บ่าวลาวจะบ่เลือกไป ท่องเที่ยวอยู่ประเทศไทยเนาะ เหตุผลที่เนาะสิมาเว้าให้ฟังเว้ารวมๆเลยเนาะ <coughs> เหตุผลที่หนึ่งแม่นบ่าวลาวนี่บ่รู้ไผเนาะ ที่ประเทศไทยเนาะ บ่รู้ไผเนาะมีแต่ได้แต่ภาษาเนาะถ้าว่าเราไป ห้าห้ามสามสี่นี่มันก็จะบ่เป็นการดีต่อเราเนาะ ถึงว่า พี่น้องชาวไทยจะเป็นบ้านพี่เมืองน้องก็แต่เราก็ แต่ว่าบ่รู้สถานที่นะถ้าเราไปคนหนึ่งคนเดียวเราก็จะ ลำบากเนาะ แต่บ่าวลาวก็คิดอยากไปเนาะคิดอยากไปเที่ยวประเทศไทยเนาะเพราะว่าประเทศไทยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆงามๆหลายเนาะอยู่ในประเทศไทยเนาะ แล้วก็มีทะเลอีกเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะ บ่าวลาวก็คิดแบบว่าอยากไปเที่ยวสักครั้งเนาะถ้าว่ามีผู้นำพานี่ ถ้าคันว่ามีผู้พาไปนี่บ่าวลาว ก็น่าจะเลือกไทยเนาะ ถ้าว่ามีคนพาไปเนาะ เพราะว่าเรามีคนพาไปมันก็จะสำบายเนาะเพราะว่าเขาแบบว่ารู้จักสถานที่บ่อนเราท่องเที่ยวเนาะ เราก็จะไปถูกหั้นนะเพราะว่า ถ้าว่าเราไป ทั้งๆที่เราบ่รู้ ว่าสถานที่ดังกล่าวเนาะมันอยู่บ่อนใดบ่อนใดนี่เราไปนี่มันก็จะลำบากเนาะถ้าว่าจ้างรถเราก็จะ เสียเงินหลายเนาะเพราะว่าเราบ่รู้เนาะเราบ่รู้แบบว่าสถานที่ดังกล่าวนะ ถ้าว่าคืออยู่เวียดนามเนาะ สถานที่มันหยังต่างๆที่เราจะไปเราก็รู้แล้วว่าเราบ่อนนี้บ่อนนี้เราอยากไปหั้นนะเราแล้วก็ ไปถามราคาเขาว่าส่ำนี้ไปแต่นี้หานี้มันส่ำใดหั้นนะเราก็ได้เนาะอันนี้เราแบบบ่รู้เนาะเราก็บ่รู้สถานที่เนาะเราก็บ่รู้ว่าเขาโกงเราหรือว่าบ่โกงหั้นนะแบบนี้แหละที่บ่าวลาวก็ย้านเนาะแล้วก็ เหตุผลที่เลือกมาเวียดนามเนาะ สถานที่อยู่ประเทศไทยตามที่เบิ่งตามข่าวหยังต่างๆนี่ก็ หลายเนาะที่บ่าวลาวเห็นเนาะบ่ว่าจะเป็นทะเลเป็นภูเขาเป็นถ้ำแม่นหยังเนาะ เป็น วัดที่มีชื่อเสียงเนาะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเนาะอยู่ประเทศไทยนี่ก็เป็นบ่อนที่แบบว่า สักการะบูชาที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะบ่าวลาวที่ ก็มีความฝันอยากไป ลองเบิ่งเนาะ อีกอย่างธาตุพนมนี่ก็ยังบ่าวลาวยังบ่เคยไปเนาะ บุญธาตุพนมนี่เนาะ บ่าวลาวอยากไปในสักครั้งในชีวิตเนาะอยากไปเที่ยวบุญธาตุพนมเนาะ ธาตุพนมเนาะอยู่แถวอีสานนี่นะ ก็มีความฝันอยากไปตลอดเนาะตอนนั้นก็ตอนที่บ่าวลาวเรียน มัธยมเนาะก็มีอาจารย์อยู่ตอนนั้น เพิ่นชวนนะบ่าวลาวนี่ไปประเทศไทยเนาะ ตอนนั้นก็บ่มีเงินเนาะตอนเรียนมัธยมเนาะ เพราะว่าเราสิ ไปเล่นเราก็ต้องมีเงินอย่างน้อยเราก็ต้องถือฮอด 1,000 2,000 บาทเนาะเราจั่งไปเที่ยวได้เนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะค่าเรืออีก มันก็แพงแหน่ ค่าบัตรอะนะข้ามไปประเทศไทยเนาะ หรือว่าคันเรามี อันนั้นเราก็มีบัตรสปอร์ตก็ ขึ้นทางขัวก็ได้เนาะ ข้ามทางขัวเนาะ ความมิตรภาพลาวไทยมันก็หลายแรงเนาะ ถ้ามีโอกาสบ่าวลาวก็จะไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ คันถ้ามีหมู่ที่รู้จักสถานที่เนาะ หรือว่าพี่ๆน้องๆที่รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ประเทศไทยนี่ก็ บ่าวลาวก็อยากจะไปเที่ยวสักครั้งเนาะอยู่ประเทศไทยเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ไปเบิ่งวัฒนธรรมไทย แล้วก็ความเจริญเนาะ ความเจริญไทยเนาะ ว่ามันจะแตกต่างกับลาวนี่หลายส่ำใดเนาะ นี่แหละบ่าวลาวอยากไปศึกษาหาความรู้ แบบว่าอยากไปท่องเที่ยวสักครั้งเนาะ คันถ้าว่าเราบ่ได้ไปบ่อยก็อยากไปสักครั้งหนึ่งเนาะ อยากไปประเทศไทยเนาะ อยู่เวียดนามนี่บ่าวลาวก็อยู่ฮอด4 ปีแล้วก็เบื่อไปแหละเนาะ แต่ก็ยังมีหลายสถานที่ที่บ่าวลาวอยากไปท่องเที่ยวอยู่เวียดนามนี่เนาะ นี่แหละเหตุผลที่บ่าวลาวแบบว่าอยากเลือกที่มาท่องเที่ยวอยู่ประเทศเวียดนามหลายกว่าประเทศไทยเนาะ นี่บ่าวลาวเว้าตามความจริงเนาะ ตามความจริงเนาะ ตามความจริง ตามประสบการณ์ที่บ่าวลาวแบบว่าเคยอยู่มาหั้นนะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าว่าบ่ถูกใจก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ตำหนิติชมได้ไว้ใต้คลิปของบ่าวลาวเนาะ ถ้าว่าบ่าวลาวได้เห็นแล้วก็บ่าวลาวก็สิเอาคอมเมนต์ดังกล่าวนั้นสิมาพิจารณาตัวเองเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดบ่ใดก็ขอโทษตรงนี้เลยเนาะ เอาบัดนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าว่าเว้าผิดบ่อนใดก็ขอโทษพี่น้องชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะให้บ่าวลาวคือเก่าแหละเนาะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายเนาะ